สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับให้ชมนะครับรูปภาพนะครับการปลุกเสกเหรียญรุ่นเจริญพรสองนะครับแล้วก็นะครับมานะครับประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเหรียญ นะครับรุ่นเจริญพรสองโซนที่หกเนื้อธรรมดานะครับว่าผมจะแบ่งปันนะครับว่ามีเนื้อไหนบ้างนะครับผมวันนี้ผมก็จะมีรูปภาพตัวอย่างมาให้ชมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับปลุกเสกนะครับวาระสุดท้ายในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่เป็นภาพถ่ายเวลาตีสี่ห้าสิบแปดนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับปลุกเสกวาระสุดท้ายนะครับ พี่ปองสุพรรณนะครับก็ได้มาการันตีแล้วนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับปลุกเสกวาระสุดท้ายในวันที่สามสิบเอ็ดเวลานะครับตีสี่ห้าสิบแปดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกไหมปลุกเสกแน่นอนนะครับ นี่เป็นภาพตัวอย่างยืนยันนะครับเดี๋ยวภาพก็จะรีรันไปเรื่อยเดี๋ยวผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับวันนี้นะครับผมก็นะครับ ได้มาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการนะครับแบ่งปันด้วยนะครับสำหรับเจริญพรสองโซนที่หกเนื้อธรรมดานะครับก็ผมก็เหมือนเดิมนะครับลุ้นละสองร้อยเหมือนเดิมนะครับมีหลายเนื้อนะครับลุ้นได้ยันเนื้อนวะนะครับลุ้นละสองร้อยส่วนค่าส่งนะครับผมขอคิดดูก่อนนะครับว่าผมจะใช้บริษัทขนส่งไหนนะครับแต่ผมมองว่าเคอรี่แล้วก็ไปรษณีย์ไทยสองบริษัทนี้น่าจะดีนะครับเพราะว่า มันสามารถประกันของได้ด้วยนะครับ ส่วนบริษัทอื่นนะครับผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับเพราะว่าตัวผมไม่ได้อยู่บ้านผมไม่อยากให้วุ่นวายนะครับผมอยากให้ส่งทีเดียวนะครับส่งทีเดียวแล้วพระถึงบ้านเลยนะครับอย่างปลอดภัยนะครับผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมขอคิดดูก่อนนะครับส่วนลุ้นละสองร้อยนั่นก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับไม่ว่าแต่เนื้อไหนนะครับขอลุ้นละสองร้อยนะครับผมก็จะเขียนหมายเลขหนึ่งถึงห้าสิบนะครับ ให้พี่ๆทุกคนนะครับอยากปิดหมายเลขไหนก็พิมพ์ปิดแล้วก็ทักข้อความมาให้ผมได้เลยนะครับในวันที่ผมได้รับพระมานะครับอีกไม่นานนะครับอีกไม่กี่วันผมก็ได้รับพระแล้วแหละครับเพราะว่าผมก็ได้บอกกับพี่ชายไว้แล้วนะครับว่านะครับจะให้เขียนนะครับหมายเลขให้นะครับหมายเลข number นะครับทุกเหรียญเลยจำนวนห้าสิบเหรียญจะเขียนทุกหมายเลขไม่รู้ว่าเหรียญนั้นจะเป็น number อะไรก็จะให้เขียนให้หมดนะครับเพราะว่าเวลาถ้าพระถึงแล้วนะครับส่งให้พี่ๆแล้วก็จะได้รู้ว่านะครับพระนะครับมีตามที่รูปไหมมีในรูปไหมมีตามที่ผมได้ทำคลิปไว้ไหมมีหมายเลขนี้ไหมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับโซนที่หกเนื้อธรรมดานะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับเป็นรูปภาพเหรียญนะครับโซนที่หกเนื้อธรรมดาก็จะตามนี้เลยนะครับนี่เป็นรูปแรกนะครับเป็นรูปครึ่งองค์นะครับมีทั้งหมดเก้าเนื้อนะครับก็จะประมาณนี้เก้ารูปเลยนะครับพี่ๆทุกคนดูได้เลยนะครับว่าผมจะแบ่งปันนะครับรุ่นไหนเหรียญไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตัวอย่างของเหรียญนะครับในห้าสิบเหรียญก็จะมีอย่างนี้เลยนะครับ จะแตกต่างแค่หมายเลข number นะครับ number code รุ่นนี้สร้างหลายเหรียญนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นหมายเลขไหนแต่ก็จะเขียนหมายเลขกำกับไว้ทุกเหรียญนะครับส่วนเนื้อนะครับก็มองด้วยตาเปล่าก็สามารถรู้ได้นะครับด้านหลังเหรียญนะครับเขาพี่ปองสุพรรณนะครับเขาก็ได้ติดสติกเกอร์ ติดสติกเกอร์มานะครับว่าเป็นโซนไหนนะครับถ้าโซนหนึ่งก็ติดหมายเลขหนึ่งนะครับจนถึงหมายเลขหกนะครับโซนที่หกนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่ต้องสับสนนะครับเขาติดหมายเลขไว้ให้หมดแล้วนะครับสำหรับเป็นโซนนะครับ ถ้าเราของผมก็จะติดหมายเลขหกทุกเหรียญนะครับเพราะว่าเป็นโซนที่หกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือเต็มองค์นะครับทุกเนื้อนะครับมีทั้งหมดเก้าเนื้อก็ตามนี้เลยนะครับตามใบรายการเลยนะครับ นะครับสวยเลยนะครับเต็มองค์ก็สวยนะครับต่อไปนะครับมาพูดถึงนะครับเรื่องนี้เลยนะครับที่ผมจะแบ่งปันนะครับนี่เลยนะครับ รายการที่หกโซนเนื้อธรรมดาค่าเนื้อค่าพิมพ์ค่าแบบเลือกไม่ได้นะครับก็จะมีเนื้อนวะเนื้อชุบทองโบราณเนื้อชุบเงินโบราณเนื้อมหาชนวนเนื้อทองสัตตะเนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงพายดำเนื้อทองแดงพายลุงเนื้อทองแดงผิวไฟจำนวนห้าสิบเหรียญนะครับผมก็จะคะทุกเนื้อให้นะครับหมายเลขหนึ่งถึงห้าสิบนะครับก็แล้วแต่ดวงพี่ๆทุกคนนะครับว่าจะได้เนื้อไหนไปนะครับผมไม่มีกั๊กของแน่นอนนะครับถ้าถึงวันนะครับ วันนี้นะครับถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วแล้วสนใจนะครับไปแอดเฟซผมไว้นะครับแนะนำให้ไปแอดเฟซไว้นะครับเพราะว่าถึงวันนะครับผมก็จะโพสต์เลยนะครับก่อนก่อนจะเปิดเอ่อให้เช่าประมูลหนึ่งวันผมก็จะทำคลิปก่อนนะครับมาให้ดูตัวอย่างเหรียญก่อนว่ามีหมายเลขไหนบ้างนะครับพอผมทำคลิปเสร็จนะครับถ้าผมได้วันแล้วผมก็จะเปิดเปิดเลยนะครับเปิดให้ลุ้นโชคกันเลยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ Facebook ผมนะครับก็ไปแอดเฟซได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีรูป Facebook ให้นะครับช่วงท้ายคลิปไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างนะครับ เก้าพันสี่ร้อย ลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่ว่าใครนะครับที่เขาปล่อยรุ่นละกี่บาทนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ของผมเป็นโซนธรรมดานะครับ โซนที่หกเนื้อธรรมดาผมก็จะปล่อยแค่สองร้อยนะครับเหรียญหนึ่งผมได้กำไรไม่เยอะหรอกครับเพราะว่าผมก็ได้ในราคาที่พอแบ่งปันได้นะครับผมได้มาจากพี่ชายผมนะครับพี่ชายผมจองมาหนึ่งลังนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าเขาจะใส่แค่เนื้อทองแดงมาให้อย่างเดียวทั้งห้าสิบเหรียญนะครับมีหมดทุกเนื้อแน่นอนนะครับเพราะผมนะครับก็จะมีรูปภาพการันตีให้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับตัวตนของผมนะครับผมก็จะถ่ายบัตรประชาชนแล้วก็แนบบัตรเอ่อธนาคารให้นะครับในวันที่โอนนะครับถ้าใครที่สนใจแล้วพิมพ์ปิดแล้วก็ทักแชทเข้าไปหาผมนะครับ ก็นี่เลยนะครับสำหรับ Facebook ตัวจริงของผมนะครับมีผู้ติดตามหกสิบสี่คนนะครับก่อนแอดต้องดูด้วยนะครับว่าเป็นรูปนี้หรือเปล่านะครับมีผู้ติดตามหกสิบสี่คนหรือเปล่านี่คือเฟซตัวจริงของผมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับไปแอดเฟซได้เลยนะครับวันนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ เพราะว่าผมจะเปิดให้แบ่งปันแค่วันเดียวนะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับวันนั้นนะครับสมมุติมีคนปิดแค่คนสองคนผมก็จัดส่งให้แค่คนสองคนที่เหลือผมเก็บเองนะครับที่เหลือผมก็เก็บไว้เองเลยนะครับเพราะตอนนี้ผมก็รอกลับบ้านอยู่นะครับถ้าวันไหนที่ผมกลับบ้านผมก็จะไปโพสต์ในในเปิดประมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเปิดประมูลอีกครั้งหนึ่งผมก็จะไม่รู้นะครับว่าจะเปิดเป็นรุ่นแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่านะครับ ต้องดูดูด้วยนะครับว่าพระเขาเล่นหากันเท่าไหร่แต่ผมที่ผมปล่อยในราคาสองร้อยนี่คือเป็นเนื้อธรรมดานะครับปล่อยพอได้แบ่งปันพี่ๆทุกคนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจแอดเฟซไปเลยนะครับชื่อเฟซ F O P T H หรือ F O P T H นั่นเองต่อด้วย Amulet นะครับด้านหลังนะครับก็มีผู้ติดตามหกสิบสี่คนนะครับเข้าไปแอดเฟซไว้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับส่วนใครที่มีไลน์นะครับก็พิมพ์บอกว่ามีแค่ไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะนะครับแอดเพื่อนไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไลน์ไปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ